สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่หม่องเก่าพี่น้อง สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลเขาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ นี่ กบชุดนี้ เรือนลูกอ๊อดชุดนี้ ชื่อชุดป้องกันกบไข่ทิ้งเนี่ยพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 6 เด้อ ผมเพาะวันที่ 6 เอาลงเพาะวันที่ 6 หว่านไข่วันที่ 7 นะครับ วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นะครับ ผมเริ่มเพาะ เมื่อฝนตกหลายๆ มันสิไข่ถิ่ม ผมเลยเอาลงหว่าน ผมเลยเอาพ่อแม่พันธุ์ลงชุดหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามื้อนี้นี่วันที่ 23 ก็ได้ 15 16 มื้อพี่น้อง สมบูรณ์มากเลยพี่น้อง เห็นพุ้นน่ะ โอ้ย งามอุบาทว์ พุ้นน่ะ ขึ้นขาแล้วพี่น้อง ขึ้นแพได้ไหมพี่น้อง ผมบ่แพใส่ เพราะว่ามันบ่มีนั่น มันบ่มีแนวบัง มื้อนี้แนวมาบังไว้ก่อน เอาผ้าสแลนมาบังไว้ เดี๋ยวสิเอาแพใส่ให้เขา เพราะว่าสะบอนั่น นกสิมากินนะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ สักลากอยู่พุ้นน่ะ ขึ้นแพแล้วพี่น้อง เป็นสี่ขาได้ไหม พุ้นน่ะ เบิ่ง เห็นบ่พุ้น นี่พี่น้อง มีสี่ขา 16 มื้อหนึ่งไหมพี่น้อง ลูกอ๊อดไหม มันก็สมบูรณ์คัก อุบาทว์อุบายพวกนี้ นี่คันเฮาลงน้ำเห็นบ่ ลงน้ำนี่บ่อดิน นี่ โอ้ งามขนาดเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ ขึ้นแพแล้วบ่ ขึ้นฝั่งแล้ว เห็นบ่พุ้นน่ะ เป็นกบน้อยแล้วก็มีได้พี่น้องนะครับ นี่ว่าซั่น หางหดก็มีนะครับ เบิ่งทางนี้ เปีย เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เปีย เห็นบ่พี่น้อง นั่นน่ะ มันเป็นกบอะไรได้ มื้อเช้าก็เป็นกบตัวนั้นนะครับ มันกินสมบูรณ์ดีนะครับ มีตัวใหญ่ พุ้นล่ะ เนี่ย 16 มื้อพี่น้อง ขึ้นแพล่ะนะครับ หมู่หนึ่งก็เป็นหัว มันมีขา หมู่หนึ่งก็เป็นขา เป็นกบน้อยก็มีพุ้นน่ะ นั่งตะลากอยู่พุ้นน่ะ ทั้งพุ้นเป็นกบน้อยแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ มาเบิ่งบ่อที่สองพี่น้อง โอ้ย กบมันยังมันหลายเดี๋ยวบัดนี้ จองเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเงินซื้อหัวอาหารเด้อนี่ นี่ จองเลยลูกตัวละบาท ตัวละบาทนี่ จองเด้อพี่น้อง จองได้เลย หมู่นั้นก็ขายบ่ทันหมดอยู่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็เดี๋ยวไปส่งเอฟซีนะครับ เห็นบ่นั่น หางหดหมดแล้วพี่น้อง เห็นบ่นั่น นี่ แต่ว่าตัวน้อยก็มีเก่าหรือว่า ตัวน้อยก็มี ตัวใหญ่ก็มี พุ้นล่ะ เป็นตัวกบแล้วพุ้นน่ะ นั่งอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับพุ้นน่ะ มันอยู่หม่องตื้นๆ เขานะพี่น้อง นั่นเป็นลูกกบล่ะ เป็นไดโนเสาร์เลยก็มี เห็นบ่ตัวนี้ รอดบ่ตัวนี้ กินหลายๆ ตรงนี้ ท้องอืดท้องเฟ้อพี่น้อง ผมเอายาให้กินอยู่เด้ ผมเอายาผสมกับอาหารเขาอยู่นะครับ พอฝนตกดุ พุ้นน่ะ ท้องอืดที่เก่าอยู่นะพี่น้อง เอายาผสมอาหารให้เขากินเลยพี่น้อง ท้องอืด คันท้องอืด แต่ว่ายังอืดอยู่พุ้นน่ะ ปังเลยพี่น้อง บ่รอดหรอกตัวนั้น ผมว่า เห็นบ่ หมู่เป็นขาแล้วก็มี พุ้นน่ะ ขึ้นแล้วพี่น้อง เห็นบ่ อากลากเด้อ พุ้นน่ะ แต่ว่าบ่อนี้บ่ค่อยขึ้นปานใด บ่อนี้บ่สมบูรณ์ปานใด มาเบิ่งบ่อนี้อีกบ่อหนึ่งขึ้นคักนะครับ บ่อที่สามนี่ บ่อนี้หลายกว่าหมู่เลยนี่ พุ้นน่ะ ขึ้นคักไปบ่อนี่ ขึ้นแล้วคักไหนมันเป็นลูกกบเลย นั่งอยู่นั่น เขาหม้ออยู่นั่นนะครับ เพีย พี่น้อง มื้อต้องเอาแพมาใส่ให้เขา แล้วก็เอานั่นมาใส่ เอาสแลนมาใส่นะครับ กัน ถ้าบ่สแลนมาใส่นกกินหมดเลยนะครับ สแลนมาวางไว้ 2 เมตรพอดี อันนี้มัน 2 คูณ 4 หมดละ ผ้าเขียวมัน 2 คูณ 4 นะครับ มันบ่มีฝาปิดนะครับ ก็ต้องเอาผ้าสแลนมาใส่แล้วก็ปิดไว้ดีๆ แล้วก็เอาแพมานั่งสักลากเลย มันอื่นแต่เบิ่งได้พี่น้อง ขึ้นแพอีกแล้ว หมู่นั้นทันได้ขายอยู่ ทับกันไปเลยเดี๋ยวบัดนี้ ต้องหาแพมาให้เขาใส่อีก ต้องหามาใส่ให้เขาอีก คนเห็นบ่พี่น้อง นั่นตัวนั้นเป็นกบเลยเห็นบ่ พุ้นน่ะ เป็นกบน้อย มื้อเป็นกบบ่น้อยเลยมื้อนะครับ พุ้นน่ะ ตัวนี้มันผ่าบ่ลงนะครับ สวยงามเลยพี่น้อง มีแต่ตัวงาม มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวละบาทเด้อ ลูกกบหลายหลาย มื้อเช้าก็ลงคลิปแล้วนะครับ นี่ พุ้นน่ะ มีแต่ตัวงาม พุ้นน่ะ ฮวกก็หลายพี่น้อง คราวเดียวได้ขึ้นเอา ขึ้นเอาเลย ผมสิตักไป ผมบ่ตักไปดอก มันยาก นี่เขาขึ้นนี่เลย เห็นบ่นั่น หางหดละ พุ้นน่ะ เป็นโตกบละ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตากบน้อยอักลากอยู่พุ้นน่ะ มื้อเดียวได้หดหมดเลย มื้ออื่นน่ะเบิ่งเด้อ ขึ้นเอา ขึ้นเอาได้บัดนี้ ขึ้นแล้วพี่น้อง นะครับ มาแพใส่เขาขึ้นนั่งตักลากเลย บ่มีตาย บ่มีกัดกันนะครับ เพราะมันแข็งแรงมันหนีทันนะครับ คันบ่แข็งแรงหนีบ่ทันตายเด้พี่น้อง มันแข็งแรงคักนะครับ เอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ได้พี่น้อง ไปจั่งใดเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ได้เด้อ จุดนี้นะครับ เอาซ้ำนี้นะพี่น้อง กบลูกอ๊อดอายุ 16 วัน เป็นขาเดียวนี่ โดยสรุปนะครับ เอา ผมจะปลูกต้นตะไคร้กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมซับตะไคร้ให้ผมด้วยเด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ